สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาทำไข่ดาวกับลูกชิ้นนั่นเองนะคะก็โอเค ตอนนี้รอหรือยัง
ต้องรอให้น้ำมันแห้งหมดไปก่อนลูก
ตรงนั้นเราให้มันแห้งไปก่อนได้ค่ะ
หนูจะทำอะไรไข่ดาวใช่ไหมลูก
ไข่ดาวแล้วก็ลูกชิ้นโปเกมอน มี
โอเค
แข็งลูกชิ้นตรงนี้นะคะซึ่งเราไปซื้อในเซเว่นหมดเลย
โอเค
น้ำยังไม่หมดเลยอ่ะ
อ่ะเทน้ำมันลูกเทนิดเดียวไม่ต้องเทเยอะ
เทน้ำมัน
ระวังมือโดนกระทะ เทอีกเทอีก เทอีกเทอีก อีก อีก เทอีก โอเค
โอเค แล้วเราก็จะต้องทำให้มันเป็นแบบนี้
อืม พอ อ่ะทีนี้ค่อยๆเทไข่
แบบ
ไข่ดาวใช่ไหมลูก
เทไข่ที่แม่เราตอกไว้ให้แล้วนะคะ
อืมเทไข่ กระทะไม่ร้อน
ไม่น้ำมันเยอะจุง
<laughs> อืมไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราตัดออกได้ โอเค
โอ้
เดี๋ยวรอมันหนูเอาไข่แดงไม่สุกใช่ไหมลูกหรือเอาไข่สุก
ไม่สุกได้แค่แบบฉันอยู่ไม่สุก ทำไมข้างนอกขาวทำไมไข่ไม่ขาวเลย
อืม
โอเคตอนนี้เราใช้ไฟในเบอร์5โอเค
เป็นไงบ้างล่ะ
ไหนลองสิ
ยังแพ้ไข่ดาวเราไม่เอาลงไปหรอกตะหลิวไม่มีใช่ไหม
หลิวไม่มีนะคะ
เป็นไงบ้างไข่หนู
ไข่หนู แล้วเราก็จะทอดลูกชิ้นเหรอ
อืม
ลูกชิ้น ปิกาจูกับลูกบอลของโปเกบอลนะคะแล้วก็มีไส้กรอกของน้องๆนั่นเองเดี๋ยวเราจะรีวิวอีกช่องหนึ่งให้ทุกคนไปดูที่
ได้แล้ว
ช่องปันปันเกมมิ่งนั่นเองนะคะ โอเคใกล้ได้เลย
ระวังมันอย่าหน้าไปใกล้เดี๋ยวมันกระเด็นหรอก
โอเคนะคะตอนนี้ปันปันอยู่นี่นะคะซึ่งเราใส่ชุดนอนอยู่เลย แล้วก็
ไม่ใช่เนาะ
เราใส่ชุดนอนอยู่
เวลาเจียวเราไม่เอาหน้าไปใกล้หรอกกระเด็น
ได้ที่ยัง
ยัง
จานเนี่ยจานเตรียมไว้นะ
นี่ไงจานหนูอยู่นี่ไง
โอเคมีตู้อบด้วยอ่ะ ตรงนี้ทำไมมันไม่เปิดนะคะไม่รู้เป็นอะไร
อ่ะดูของหนู
หนูว่ามันได้แล้วนะ
เดี๋ยวหนูไม่กินไข่แดงอีกอ่ะ เอาให้มันสุกซะหน่อยมาลูกหนูจะได้กินไข่แดง
ก็ได้
หรือเอาไม่สุกเลย
เอาไม่สุก
ไม่สุกก็ได้นะมาดูสิ
โอเคแม่เราจะทำให้นะ
มาม่าบอกว่าอย่าเอาหน้าไปใกล้
อร่อย อันนี้คือไข่ น่ารัก แบบคลีนมากเลยนะคะ ทุกคน ซึ่งแม่เราแปลกมากค่ะทุกคน แม่เราทำไมรู้ไหมคะทุกคนมันมีน้ำยาล้างจานนั่นเองนะคะ
อ่ะ พอแล้วลูกอ่ะ อ่ะ
มาแล้วสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะแต่ไม่ได้ทำลูกชิ้นนะคะ
เดี๋ยวลูกชิ้นค่อยทำอีกอันนึง
เดี๋ยวอีก part หนึ่งนะคะไปดูนะคะ